บางคนอาจจะตัดสินกันด้วยการการแต่งตัวนะคะ การใส่เสื้อผ้าตัดสินกันที่ภายนอกในแวบเดียวที่เห็นใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการตัดสินคนนี่ก็มันก็ <laughs> ติดคำว่าก็แล้วแต่คนนะคะว่า บางคนก็มีมารยาทบางคนก็มีความรู้เขาก็จะไม่ตัดสินคนที่ภายนอกใช่ไหมคะ จนกว่าจะได้พูดคุยนะคะ ถ้าคนยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดี มีรอยยิ้มบนใบหน้า บางทีถึงแม้จะแต่งตัวไม่โก้หรู ก็อาจจะไม่โดนตัดสินนะคะ แต่บางทีการที่เราแต่งตัวไปจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจก็ตามถ้าไปในสถานที่ต่างๆ บางทีเคยเคยเห็นนะคะว่าเวลาเราเข้าไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า ถ้าเราไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าหรือว่าเป็นสไตล์บ้านๆหรือว่าแต่งตัวอยู่บ้านไป ถ้าไปเดินซื้อของแบรนด์เนมนี่จะโดนอมองจากหัวจรดเท้าเลยนะคะ มองขึ้นมองลงอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้รับการบริการที่ดีสักเท่าไหร่ อันนี้เคยเห็นค่ะ แล้วก็เคยทำงานในแบบนี้มานะคะ ก็แต่ไม่เคยปฏิบัติอย่างนั้นกับคนที่มาเป็นลูกค้านะคะ แต่ก็เคยเห็นค่ะ แล้วก็เคยเห็นเพื่อนโดน แล้วก็ตัวเองนี่ก็มีโดนบ้าง แต่ก็ไม่หนักเท่าเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ บางทีก็โดนเหมือนกันนะคะ ถ้าวันไหนแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูดีสะอาดสะอ้านหรือว่าดูสวยงามนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาจะไม่โดนค่ะ แต่ถ้าวันไหนไปแบบธรรมดาธรรมดามากก็อาจจะมีโดนมองบ้างเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าก็โดนตัดสินนี่แหละค่ะ คือโดนการตัดสินโดยภายนอกเนาะ แล้วก็เหมือนคุณลุงคุณป้าเคยเห็นที่ธนาคารนะคะว่าบางทีเขาไปธนาคารเขาไม่ได้แต่งตัวเขาแบบดูมอซอแบบเสื้อผ้าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าธนาคารก็จะไม่ได้รับการบริการแล้วก็เหมือนกับว่ามีเหมือนว่ามาทำอะไรคิดว่าเขาเป็นขอทานหรืออะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่ที่จริงบางทีเขาอาจจะเขาไม่ใช่เป็นขอทานนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนเคยเคยดูข่าวด้วยเช่นกันค่ะว่ามีท่านที่เก็บเขาเรียกอะไรเก็บขยะขายเก็บถุเก็บขวดพลาสติกขายนะคะ แต่ว่าเขาอะไม่ได้แต่งตัวดีเข้าธนาคารเขาแต่งตัวแบบธรรมดาแล้วเข้าไปในธนาคารแล้วโดนไล่ออกเพราะว่าคิดว่ามาขอสตางค์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำความวุ่นวายให้กับธนาคารเนาะอันนี้ก็เคยเป็นข่าวด้วยแล้วก็มีเรื่องจริงด้วยนะคะ แต่ก็มีข่าวที่เดี๋ยวนี้เปิดกว้างก็ไม่มีไม่มีแบบนั้นเหมือนกันบางทีเขาก็เป็นคนที่แต่งตัวมอซอนี่แหละแต่เขามีสตังค์เขาบอกว่าเขาจะมาเปิดบัญชี ก็พนักงานก็ช่วยแนะนำแล้วก็ดูแลให้อย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็ไม่ใช่จะเป็นทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่เหมารวมว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือเป็นเฉพาะบางคนแล้วก็มันมีอยู่จริงค่ะเรื่องแบบนี้เนาะเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวเรื่องบุคลิกของเรานี่ก็สำคัญถ้าเราใส่ใจนิดนึงก็คือให้เกียรติสถานที่ถ้าเราจะไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่ดูเหมือนมีคนที่เขาแบบแต่งตัวมาถ้าเราเข้าไปมันก็ตัวเราเองก็ไม่มีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองด้วยเพราะเข้าไปในกลุ่มคนที่เขาแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นไฮโซเป็นอะไรอย่างนี้ดูสวยงามนะคะ งานแล้วเราแต่งตัวแบบ ไม่ได้เข้ากลุ่มมันก็เลยจะดูแปลกๆกับตัวเองด้วยแล้วคนอื่นเขาก็มองเราด้วยมันก็เลยดูแปลกไปใหญ่ใช่ไหมคะนี่ก็คือ กาลเทศะแล้วก็เป็นให้เกียรติสถานที่ถ้าเราไปไปงานปาร์ตี้เราก็แต่งตัวสวยงามเซ็กซี่หนุ่มหล่อสาวเท่แฟชั่นได้เลยค่ะอันนั้นเนาะถ้าไป เขาเรียกอะไรทำธุรกรรมในสถานที่ที่ต้องมีการพูดคุยสื่อสารหรือว่าเจรจางานกันก็แต่งตัวให้เหมาะสมก็อย่างนี้แหละค่ะคือการ สร้างเสริมบุคลิกภาพด้วยแล้วก็เป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวของเราให้ดูถูกกาลเทศะแล้วก็อาจจะไม่โดนดู มองดูถูกจากคนอื่นๆหรือว่าคนที่อื่นๆที่มองแล้วก็ตัดสินคนอื่นด้วยสายตาแล้วก็การภาพลักษณ์ภายนอกแต่งตัวบางทีคนที่เขาแต่งตัวเสื้อยืดเกงยีนเข้าไปในร้านแบรนด์เนมหรือว่าร้านทองร้าน อะไรที่เป็นหรูหรานะคะบางทีเขาดูเหมือนไม่มีสตังค์แต่เขามีสตังค์กว่าพนักงานที่ทำงานอยู่ในนั้นนะคะบางทีก็เป็นอย่างนี้เช่นนี้นะคะก็การตัดสินใจคนอื่นด้วยการดูด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนที่จะได้พูดคุยหรือว่าสื่อสารกันก็ไม่ควรจะทำนะคะก็ไม่ควรทำแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้ถามถ่ายพูดคุยก่อนถ้าเขามาในลักษณะที่มาประชันชิดหรือว่ามาทำอะไรที่จะมาขโมยของหรือมาทำอะไรที่มันดูดูแล้วไม่น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีอันนั้นเราสามารถที่จะมองเขาได้แล้วก็ป้องกันได้ค่ะอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ได้เจอกับตัวเองด้วยแล้วก็ได้เห็นก็เลยเอามาพูดใน หัวข้อนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การแต่งตัวหรือว่าไม่ไม่ได้รังเกียจอะไรก็มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาคุยกันนะคะชีวิตเป็นของเราค่ะเราไม่ได้ทำผิดอะไรตำรวจไม่จับค่ะมีอะไรให้เราใส่มีแฟชั่นอะไรมีอะไรถ้าเรามีความสุขเราอยากทำเราไม่หล่อไม่สวยเราไม่มั่นใจในเบ้าหน้าก็ทำได้ค่ะถ้าเราไม่อายแล้วก็มันเป็นความสุขของเราทำไปเลยค่ะชีวิตของเรามันเกิดมาครั้งเดียวถ้าไม่ทำแล้วมันจะเสียดายนะคะถ้าผ่านช่วงวัยไปแล้วก็จะมาย้อนวัยมาใส่อีกมันก็จะดูเขินๆนะคะ โอเคเจอกันค่ะ